สวัสดีค่ะวิชาวิทยาศาสตร์ป .4 นะคะวันนี้เรา ใช้แบบฝึกหัดเล่ม 2เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันในหน้า 24 นะคะ ในแบบฝึกหัดเล่ม 2 นะคะ ก็สำหรับหน้านี้ก็จะเป็นการทบทวนการทดลองที่ผ่านมาเราทดลอง เกี่ยวกับสมบัติความแข็งความยืดหยุ่น การนำความร้อนการนำไฟฟ้านะคะนี่ก็จะเป็นทวน การทดลองที่ผ่านมานะคะ ข้อที่ 1 ให้บอกว่าวัสดุที่ใช้ทำวัตถุในภาพเนี่ยทำจากอะไรนะคะก็จะมีของให้3อย่างตามรูปเลย แล้วก็ดูว่า ของเนี้ยอยู่ในกลุ่ม โลหะเซรามิกหรือพอลิเมอร์เหตุผลเพราะอะไรนะคะอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตุ๊กตายางเนาะเป็นตุ๊กตาเป็ด ก็ทำจากพอลิเมอร์วัสดุที่เป็นยางต่างๆก็จะจัดอยู่ในกลุ่มพอลิเมอร์นะคะ เดี๋ยวขยายให้ใหญ่หน่อย เหตุผลเพราะทำจากยางนะคะจึงจัดเป็นกลุ่มพอลิเมอร์ข้อที่2ตะปูอยู่ในกลุ่มโลหะนะคะเพราะเป็นวัสดุที่ทำจากโลหะนะคะตะปูนะ ทำจากเหล็กทำจากโลหะ อันที่3อันนี้ทำจากอะไรคะทำจากดินเหนียวจัดอยู่ในกลุ่มเซรามิกนะคะเพราะทำจากเหนียวทำจากดินเหนียว เด็กหยุดแล้วก็เขียนได้เลยนะคะกดหยุดเอาไว้ ไปต่อค่ะ ข้อที่2มีมาให้ในกรอบสีเขียวมีมาให้8อย่างด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาหมายเลขหน้าข้อความเนี่ย ไปใส่คือหมายเลข1ถึง8เนี่ยไปใส่หมายเลข1คือแถบยางยืด นะคะหมายเลข2เข็มเย็บผ้าตามนี้เลย ข้อที่1วัตถุที่มีสมบัติความแข็งอันไหนแข็งบ้างคะ มีหมายเลข2เข็มเย็บผ้าหมายเลข6ขวดแก้วหมายเลข7เขียงไม้หมายเลข8ช้อนสแตนเลส ข้อที่2วัตถุที่มีสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นได้แก่ยืดหยุ่น มีหมายเลข1แถบยางยืดและหมายเลข4ยางลบก็ยืดหยุ่นนะคะ ข้อที่3วัตถุที่มีสมบัติการนำความร้อนได้แก่ เข็มเย็บผ้าหมายเลข2และหมายเลข8ช้อนสแตนเลส วัตถุที่เหมาะสำหรับการทำกางเกงขอบกางเกงที่เอวอะค่ะ ก็คือหมายเลข1ก็คือแถบยางยืดเพราะมันยืดหยุ่นได้ดีนะคะ วัตถุที่ต่อกับวงจรไฟฟ้าและหลอดไฟสว่าง ก็จะเป็นวัตถุที่ทำจากโลหะ เหล็กโลหะนะคะอลูมิเนียมทองแดงก็คือหมายเลข2เข็มเย็บผ้าแล้วก็หมายเลข8ช้อนสแตนเลส นะคะนี่คือแบบฝึกหัดหน้า24นะคะ